ฟังแล้วก็น่าตกใจและก็ใจหายเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ อ่านแล้วก็ได้ความรู้สึกว่าตัวเองนี่โชคดีมาก และจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษยชาติร่วมโลกใบเดียวกันนี้ ข้อมูลสถิติจากธนาคารแห่งประเทศไทย 1. คนทั่วไปเป็นอย่างไรเมื่อถึงวัยเกษียณ 1% ในร่ำรวยเป็นเศรษฐี 4% ในมีเงินใช้สุขสบาย 7% ในพอช่วยเหลือตัวเองได้ 40% ในต้องพึ่งพาลูกหลานสถานสงเคราะห์ 48% เนี่ยยังต้องดิ้นรนทำงานหนักแม้จะแก่แล้ว สรุปสำเร็จแค่ 5% ล้มเหลว 95% 2. ค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตคนไทยค่าอาหารต่อ 1 คน 1 วัน 3 มื้อ 1 ปี 3 คูณ 365 วันก็เท่ากับ 1,095 มื้อ ถ้ากินมื้อละ 30 บาทนี่ต้องใช้เงิน 32,850 บาทต่อปี และถ้ากินมื้อละ 50 บาทก็ต้องใช้เงิน 54,750 บาทต่อปี สรุปตอนที่เราอายุ 60 ปีต้องมีเงินเก็บก่อนเกษียณ ก่อนรายได้จะหมดหากอายุ 60 ปีแล้วการมีรายได้นั้นน่ะยากยิ่งนัก เกษียณ 60 หากตายตอนอายุ 85 ส่วนต่างก็คือ 25 ปี เงินสำหรับกินข้าวมื้อละ 50 บาท 25 เนี่ยก็เท่ากับ 50 คูณ 1,095 คูณ 25 ก็จะได้ 1,368,750 บาท นี่คือเฉพาะกินข้าวนะเฉพาะเงินที่กินข้าว คิดเพียงแค่1คนเท่านั้น นี่คือค่าอาหารพื้นฐานข้างถนนเพียงดำรงชีพเท่านั้นโดยไม่มีค่ามื้อพิเศษ หัวละ 299 หรือ 399 บาทนั้นอย่าได้หวัง และไม่มีการกินในห้าง ไม่มีการฉลองวันเกิดใดๆจนตายอีกทั้งยังไม่ได้คิดถึงว่าค่าอาหารค่าเงินเฟ้อที่จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการกินอยู่นี่แพงขึ้นในแต่ละวันข้างหน้า นอกจากนี้เราอาจต้องมีรายจ่ายทั้ง 7 ข้อตลอด 25 ปีข้างหน้าด้วย 1. เสื้อผ้ารองเท้าเครื่องนุ่งห่ม 2. ยารักษาโรคพื้นฐานปวดหัวตัวร้อน 3. ค่ารักษาพยาบาลก่อนตาย 4. ค่าใช้จ่ายในการเดินทางพักผ่อนไปธุระต่างๆ หากค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเน็ต 6 ค่าซ่อมแซมบ้านค่ารถค่ารา 7. ค่าภาษีสังคมต่างๆค่าบุญงานบุญงานบวชงานแต่งงานวันเกิดงานลูกงานหลาน สารพัดจิปาถะ รู้หรือยังล่ะครับว่าทำไมต้องทำงานหนักเพื่อวันข้างหน้า รู้หรือยังว่าทำไมต้องรีบทำงานหาเงินตั้งแต่วันนี้ ผมลองกดคำนวณของผมดูมีความเป็นไปได้ที่จะถึง 10 ล้านอยู่บนพื้นฐานของไม่เจ็บ ไม่ป่วยเรื้อรังติดเตียง แต่เดี๋ยวก่อน พอจะมาเจอแม่ป่วย 6 เดือน หมดไป 500,000 นี่คิดหนักเลย ที่หาเก็บมาทั้งหมดอาจจะมาหมดไปกับหามดหาหมอ ดังนั้นอย่ามัวแต่เก็บเงินทรัพย์ที่ดีที่สุดคือสุขภาพ